สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่ 1 ถึงแถวที่ 6 จะเป็นรางวัลที่ 1 แถวที่ 1 จะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่ 7 จะเป็นแถวที่ 10 ถึงแถวที่ 18 จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้าย 3 ตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งรวมทั้ง 4 ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่ 19 และแถวที่ 20 เป็นเลขท้าย 2 ตัว สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่นสลากกินแบ่งรัฐบาล เด่น 2 ตัวบน งวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2564 ที่จะถึงนี้ ถูกมาแล้ว 15 งวดติดต่อกันสำหรับคลิปเราจะได้เลขเด่น 2 ตัวบน 3 เลขนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ จะใช้แถวที่ 2 บวกด้วยแถวที่ 4 2 ครั้ง บวกด้วยแถวที่ 17 แล้วก็บวกด้วยแถวที่ 18 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วย 4 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 1 บวกด้วย 7 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 2 บวกด้วย 8 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 3 มาเช็คผลย้อนหลังก่อนเลยนะครับ เริ่มจากงวดที่ 17 เดือน 1 ปี 64 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้น คืองวดที่ 30 เดือน 12 ปี 63 0 บวก 6 เป็น 6 6 บวก 6 เป็น 12 12 บวก 2 เป็น 14 14 บวก 4 เป็น 18 18 บวก 4 เป็น 22 ก็จะได้เลขเด่น 2 18บวก7เป็น25ก็จะได้เลขเด่น5 18บวก8เป็น26ก็จะได้เลขเด่น6ผลการออกเลขท้าย2ตัวบน9 5 5ตรงกับ5นะครับ เข้า2ตัวบนเป็นงวดที่1ต่อไปเป็นงวดที่1เดือน2ปี64ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่17เดือน1ปี64 8บวก3เป็น11 11บวก3เป็น14 14บวก7เป็น21 21บวก8เป็น29 29บวก4เป็น33ก็จะได้เลขเด่น3 29บวก7เป็น36ก็จะได้เลขเด่น6 29บวก8เป็น37ก็จะได้เลขเด่น7ผลการออกเลขท้าย2ตัวบน0 7 7ตรงกับ7นะครับเข้า2ตัวบนเป็นงวดที่2ต่อไปเป็นงวดที่16เดือน2ปี64ก็จะใช้ผลของงวดก่อนนั้นคืองวดที่1เดือน2ปี64 1บวก3เป็น4 4บวก3เป็น7 7บวก5เป็น12 12บวก1เป็น13 13บวก4เป็น17ก็จะได้เลขเด่น7 13บวก7เป็น20ก็จะได้เลขเด่น0 13บวก8เป็น21ก็จะได้เลขเด่น1ผลการออกเลขท้าย2ตัวบน0 3เข้าเลข0นะครับดับเข้า2ตัวบนเป็นงวดที่3งวดที่4ก็ตรงเข้า8นะครับงวดที่5เข้า2เข้าทั้ง2ตัวทั้ง2หลักเลยนะครับ2ตัวบน งวดที่6เข้า7งวดที่7เข้า8งวดที่8เข้า7งวดที่9เข้า9งวดที่10เข้า2งวดที่11เข้า6งวดที่12เข้า7ผมข้ามนะครับเพื่อไม่ให้มันเสียเวลา งวดที่13นะครับคืองวดที่16เดือน7ปี64ก็จะใช้ผลของงวดก่อนนั้นคืองวดที่1เดือน7ปี64 1บวก5เป็น6 6บวก5เป็น11 11บวก9เป็น20 20บวก4เป็น24 24บวก4เป็น28ก็จะได้เลขเด่น8 24บวก7เป็น31ก็จะได้เลขเด่น1 24บวก8เป็น32ก็จะได้เลขเด่น2ผลการออกเลขท้าย2ตัวบน2 5เข้าเลข2นะครับเข้า2ตัวบนเป็นงวดที่13ต่อไปเป็นงวดที่1เดือน8ปี64ก็จะใช้ผลของงวดก่อนนั้นคืองวดที่16เดือน7ปี64 5บวก7เป็น12 12บวก7เป็น19 19บวก2เป็น21 21บวก7เป็น28 28บวก4เป็น32ก็จะได้เลขเด่น2 28บวก7เป็น35ก็จะได้เลขเด่น5 28บวก8เป็น36ก็จะได้เลขเด่น6ผลการออกเลขท้าย2ตัวบน6 1เข้าเลข6นะครับเข้า2ตัวบนเป็นงวดที่14ต่อไปเป็นงวดที่16สิงหาคมที่ผ่านมาก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่1สิงหาคม 1บวก2เป็น 3 3บวก2เป็น 5 5บวก8เป็น 13 13บวก5เป็น 18 18บวก4เป็น 22 ก็จะได้เลขเด่น 2 18บวก7เป็น 25 ก็จะได้เลขเด่น 5 18บวก8เป็น 26 ก็จะได้เลขเด่น 6 ผลการออกเลขท้าย2ตัวบน 50 เข้าเลข 5 นะครับ เข้า2ตัวบนเป็นงวดที่ 15เอาดูนะครับว่าสูตรนี้เราจะได้เลขเด่น2ตัวบน งวดวันที่ 1 กันยายนที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้น คืองวดที่ 16 สิงหาคม 4บวก7เป็น 11 11บวก7เป็น 18 18บวก5เป็น 24 24บวก6เป็น 30 30บวก4เป็น 34 ก็จะได้เลขเด่น 4 30บวก7เป็น 37 ก็จะได้เลขเด่น 7 30บวก8เป็น 38 ก็จะได้เลขเด่น 8 ดังนั้นสูตรนี้เราจะได้เลขเด่น 2 ตัวบน งวดที่ 1 กันยายนที่ถึงนี้ ได้แก่เลข 4 เลข 7 แล้วก็เลข 8 นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไปเลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับเลขเด่น 2 ตัวบนที่ได้ทั้ง 3 เลขนี้ ได้มาจากการคำนวณทางสถิติจากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมานะครับ ซึ่งสำหรับงวดนี้ผมก็ไม่ทราบว่ามันยังจะเดินดีต่อไปหรือไม่นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ 16 คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่าง เลขเด่น2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน ปักหลักร้อยบน ปัก2ตัวบน แล้วก็3ตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลัก10ล่าง 2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน หลักร้อยบน 2ตัวบน แล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ